มาอัปเดตจมูกครบ1เดือนครึ่งให้ทุกคนดูนะคะ คือบอกตรงว่าซีชอบจมูกแท่งนี้มากๆ เอาจริงๆตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะรอบนี้เป็นผ่าตัดที่ใหญ่
อยากได้มีความแบบเกาหลีให้มันดูมีความตะมุตะมีแบบเหมือนสาวเกาหลีพอดีอยากเปลี่ยนเชื้อชาติเป็นไทยเกาหลีค่ะ
อืม โอเค
ขอบคุณค่ะเดี๋ยวฉันจะสวยให้เธอดูคุณหมอคะขอทรงหวานๆเลยนะคะ
ครับ
ขอขึ้นรูปให้ดูว่าเมื่อประมาณ 5-6 ปีที่แล้วอะซีเคยมีร้อยไหมจมูกไปนะคะ ก็จะเห็นว่าดั้งซีอะมันไม่มีความแบบมีมิติหรือไม่มีสันขึ้นมานะคะทำให้รู้สึกว่าหน้าซีอะมันดูไม่ละมุนนะคะ วันนี้ก็เป็นวันผ่าตัดใหญ่ของเราแล้วนะคะ ตื่นเต้นมากเลยนะ เพราะรอบนี้เป็นผ่าตัดที่ใหญ่ทางโรงพยาบาลเนี่ยเขามีการตรวจสุขภาพร่างกายก่อน อันนี้ก็คือถ่าย vlog รอผ่าตัดนะคะ ให้ทุกคนดูนะคะ ทุกคนก็จะเห็นว่ามีอุปกรณ์ทุกอย่างนี่ก็จะเป็นห้องที่เราจะต้องพักฟื้นวันนี้ วิวก็มีให้ชมนะคะ
ทรงที่ซีอยากได้เป็นแบบเกาหลีให้มันดูมีความตะมุตะมี
ครับ วิเคราะห์ดูละจมูกเล็กด้วยโอเคก็จะได้แบบน่ารักน่ารักอยู่ละสันจมูกเสริมแบบเล็กๆ slope นิดหน่อยแล้วก็ไปสูงขึ้นมาผมว่าก็ได้ทรงน่ารักละ
ได้ค่ะเชื่อใจคุณหมอ
นะครับนะ
หลังทำได้1วันนะคะ เช้านี้ก็เริ่มฟื้นตัวแล้วแหละ มีความอึดอัดนิดหน่อย วันที่3ซีมีเอาผ้าก๊อซตรงจมูกออก เริ่มหายใจคล่องขึ้น Day 5หลังทำจมูกกำลังเดินทางไปโรงพยาบาลค่ะ เพราะว่าวันนี้มีนัดถอดเฝือก ผลลัพธ์หลังถอดเฝือกนะคะ เป็นยังไง วันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะคะ มาอัปเดตจมูก อันนี้คือครบ1เดือนครึ่งแล้วนะคะ คือซีอะชอบจมูกทรงนี้มากๆเลยอะก่อนหน้านี้ไม่เคยมีแผนที่จะทำจมูกมาก่อนเลยนะคะ แล้วก็จมูกแท่งนี้นะคะซีทำกับคุณหมอหนุ่มที่ KPS นะคะ ด้วยเทคนิค Open ซี่โครงตัวเอง อันนี้คือตรงตามเล็บมากๆ ใครนะคะที่มีปัญหาจมูกหรืออยากเสริมความมั่นใจแบบซีนะคะ ก็คือฝาก KPS นะคะ ไว้เป็นอีกทางเลือกหนึ่งนะคะ ยังไงก็มาเป็นครอบครัวเดียวกันนะคะ